มาในมาดนักแข่งรถเท่ๆแบบนี้นะคะ มารีเบอร์เนอร์ค่ะ คนนี้สายลุยหลงใหลการเหยียบคันเร่งนะคะ บอกว่าชอบมาตั้งแต่เด็กแล้ว และคว้าถ้วยรางวัลติดไม้ติดมือมาได้ด้วย ติดอยู่ที่ปีก่อนทำเวลาไม่ดีเท่าไหร่นะคะ ปีนี้บอกว่าตั้งเป้าหมายต้องซ้อมหนักเลยค่ะ ส่วนรุ่นน้องคุณปังปอนอัครวุฒิเพิ่งเข้าวงการนักแข่งได้ไม่นาน แต่ทำความเร็วเข้าที่ แปด นะคะ ซึ่งถือว่าเกินคาดสำหรับน้องใหม่ปีแรก มองว่ากีฬาความเร็วเนี่ยท้าทาย ทั้งแรงกดดันในสนาม การจำลายสนามที่แข่ง เพราะแต่ละที่พอไปเนี่ยเปลี่ยนและเปลี่ยนเส้นทาง เปลี่ยนรูปแบบและ จนต้องฝึกสมาธิกันนะคะ ส่วนเรื่องความปลอดภัยค่ะ แม้มีอุปกรณ์ safety เบื้องต้นที่นักแข่งเขารู้กันอยู่แล้ว แต่ที่สำคัญพอๆกับอุปกรณ์ก็คือการรู้จัก limit ของตัวเองนี่แหละค่ะ
เตรียมตัวในเรื่องของการหาเวลาซ้อม แล้วก็ซ้อมเยอะๆ ซ้อมอะไรบ่อยๆ
ครับผม
แล้วก็เตรียมในเรื่องของใจด้วยค่ะ ก็ตั้งใจว่าเออเราอยากก็อยากจะพัฒนาขึ้นในทุกๆปีอะไรเงี้ยค่ะ ปีนี้ก็เช่นเคยค่ะ ก็ตั้งใจว่าพัฒนาให้ดีกว่าเดิม ให้ดีขึ้นไปเรื่อยๆๆๆๆค่ะ
เชื่อว่านักแข่งทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่า limit ของตัวรถและ limit ของตัวเองมันมีแค่ไหน แล้วก็ในไลน์มันไปได้มากแค่ไหนกับความเร็วนี้ ทุกคนรู้อยู่แล้ว ถ้าคุณไปเกินมันก็มีโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุได้
มารีเบอร์เนอร์ลงแข่งในรุ่น lady นะคะ ส่วนคุณปังปอนหากปีนี้ทำเวลาดีจนได้ขึ้นโพเดียม จะได้ขยับรุ่นมาแข่งในระดับเดียวกับมืออาชีพ ทั้งคู่บอกว่ามองว่าเป็นงานอดิเรกนะคะ เพราะอาชีพหลักคืองานในวงการบันเทิง เพียงแต่การมีกิจกรรมแข่งขันก็ช่วยให้ผลักดันตัวเองด้วย รู้จักวางเป้าหมายในสิ่งที่เราอยากจะทำให้สำเร็จ ก็ไม่ต่างจากงานแสดงค่ะ ที่ก็ต้องเต็มที่กับทุกบทบาทเหมือนกันนะคะ